วันนี้ก็ภาษาเหนือวันละคำแหมแล้วนะคะ นะเจ้า วันนี้ตี้หันวัดเนี่ยก็คือจะคุยนะเจ้า เกี่ยวกับเรื่องของวัดนะเจ้า ในวัดเนี่ยก็จะมีผู้ที่พักอาศัยอยู่ในวัดก็จะประกอบไปด้วยพระภิกษุ สามเณร แล้วก็เด็กวัดนะคะ คำพูดหรือว่าเรียกเนี่ยนะ ทางภาคเหนือเนี่ย มันจะมีอยู่ตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่งสามเณรเนี่ย คนเหนือเนี่ยเขาจะไม่ได้เรียกว่าสามเณรนะคะ แต่ความหมายที่คนทางภาคเหนือเรียกเนี่ย จะไปตรงนะเจ้า กับภาคกลางเนี่ย มันจะตรงกันข้ามนะคะ ถามว่าเด็กวัด คนเมืองก็จะบอกว่าขะโยมนะเจ้า ขะโยมนี่บ่ว่าจะเป๋นละอ่อนนะเจ้า จะเป๋นผู้ใหญ่นะเจ้า ถ้าเป๋นเด็กวัดตี้อยู่รับใช้ หรืออยู่ช่วยงานวัด เปิ้นจะฮ้องว่าขะโยมหมดนะเจ้า ส่วนพระสงฆ์นะเจ้า พระสงฆ์ในทางภาคเหนือจะเรียกว่าตุ๊นะเจ้า ถ้าพระสงฆ์ที่อายุพรรษาเขาน้อยๆ หรือว่าเขายังไม่ค่อยมีอายุเยอะ ก็จะเรียกตุ๊ปี้นะเจ้า ตุ๊ปี้ก็หมายถึงว่าเป็นพระสงฆ์ซึ่งอายุก็ประมาณ 20-30 นะคะ ถ้าเป็นพระสงฆ์ที่มีอายุเยอะแล้ว ก็จะฮ้องตุ๊ลุงนะเจ้า ตุ๊ลุงก็คือพระภิกษุสงฆ์ที่มีอายุเยอะแล้วนั่นเองนะคะ แล้วถามว่าการบวชเนี่ย ไม่ว่าจะบวชเณรบวชพระนะคะ ทางภาคเหนือก็จะบอกว่าเป๊กนะเจ้า เป๊กหมายถึงการบวชพระและการบวชเณรนะเจ้า ก็จะบอกว่าเป๊กตุ๊ เป๊กพระนะเจ้า ถามว่าเณรในภาษากลางเนี่ย ภาคเหนือจะเรียกว่าพระนะคะ พระก็จะหมายถึงเณรนั่นเอง ตุ๊หมายถึงพระภิกษุ มันจะมีความแตกต่างตรงนี้นะคะ คำว่าเณรในภาษาราชการทางเหนือจะเรียกว่าพระนะ ถ้าเณรน้อยเปิ้นก็จะฮ้องว่าพระน้อยนะเจ้านะ ถ้าเณรใหญ่เปิ้นก็จะฮ้องว่าพระเฉยๆ นะเจ้า แล้วถามว่าคนนะเจ้า ที่ว่าเคยบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์นะคะ เวลาที่เราลาสิกขาออกไปเป็นคนธรรมดาเหมือนคนทั่วๆ ไปนะ แต่ว่าเคยบวชเป็นพระสงฆ์ ทางเหนือจะเรียกว่าหนานนะเจ้า ส่วนคนที่เคยบวชเรียนเป็นสามเณรมาก่อนนะ เวลาลาสิกขาบทจากวัดแล้วไปใช้ชีวิตนะคะ เป็นชาวบ้านธรรมดา เขาจะเรียกว่าน้อยนะเจ้า ถ้าเป็นคนสูงวัยแล้วเคยบวชเณรบวชพระ ก็จะมีศักดิ์เรียกป้อน้อย ป้อหนานนะเจ้า เพราะฉะนั้นถ้ามาทางภาคเหนือแล้วเขาบอกว่าไปวัดมาแล้ว ตุ๊บ่อยู่ อยู่แต่พระ ก็หมายถึงว่าหลวงพ่อไม่อยู่นั่นเองนะคะ อยู่แต่เณรค่ะนะ อันนี้ก็เป็นภาษาเหนือวันละคำ แต่วันนี้เสนอไปหลายคำมากเลยนะเจ้า